สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดต่อขาให้ดูนะคะ เราก็ตัดออกมาเนาะเราจะใช้แค่ไหนเราก็ตัดแค่นั้นเลยนะคะพอตัดออกมาเสร็จเราเลาะให้เสร็จนะ แล้วเราก็ตัดให้สูงขึ้นมาจาก รอยพับเนี่ยประมาณหนึ่งเซน เราตัดเสร็จแล้วหลังจากนั้นเรากลับตะเข็บกางเกงออกมาให้ด้านถูกขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วเราก็จับตะเข็บนะคะ ที่เป็นด้านเดียวกัน วาง วางให้ตรงกันแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะเย็บนะคะ เย็บเส้นลงมาเนี่ย ข้างๆเส้นด้ายที่เราเลาะออก จับตะเข็บขากับตะเข็บตัวกางเกงเนี่ยให้มันเสมอกันนะคะ ให้มันเท่ากัน เนี่ยริมเนี่ยให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็เย็บ ตรงตะเข็บที่หนาเรา ทุบ พับมานะคะ เอาตะเข็บนี้ยัดใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วเราก็ทุบ เราทุบเสร็จแล้วเราก็จะเย็บ คิ้วด้านบนนะคะ เราจะเย็บด้านบนนี้นะ เราจะไม่เย็บข้างล่างนี้นะคะ เราจะไม่เย็บข้างล่างนี้นะ เย็บบนนี้ กรณีนี้พี่นาจะใช้ด้ายสองเส้นในเข็มเดียวนะคะ ด้ายสองเส้นร้อยพร้อมกันในเข็มเดียว อันนี้เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะเนี่ยจะมีสองเส้น เพื่อให้ด้ายเนี่ยใหญ่ ให้เป็นเส้นด้ายใหญ่เหมือนกับด้ายยีนนะ ถ้าหากว่าใครมีด้ายยีนก็ใช้ด้ายยีนเพียงแต่ว่า ด้ายยีนเนี่ยมันจะ จากการที่ทำมานะคะ ด้ายยีนเย็บเนี่ยก็จะไม่สวยเท่ากับด้ายสองเส้น ให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ให้เปรียบเทียบกัน ว่าพูดพี่นาพูดจริงหรือเปล่า เราก็จะจับนะคะ จับนี้ยัดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาขอบเนี่ยมาวางตรงเส้นที่เราเย็บพอดี เราก็เย็บไปบนเส้นที่เราเลาะออกนะคะ รอยเดิม ตะเข็บรอยต่อนะคะ รอยต่อตะเข็บใต้ขา มันหนาเราก็จะต้องทุบ มีค้อนมีอะไรก็ได้นะ ทุบใช้ทุบอะ พอเราทำเสร็จและทำถูกทุกขั้นตอนแล้วนะคะ งานตัดต่อขาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะ ด้านนอก ด้านในก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเขาจะไม่มีเส้นตกหล่นอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ย ที่ร้านเราตัดต่อเราคิดร้อยยี่สิบนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า